สวัสดีค่ะ Extern อภิชยา และ Extern จิดาภาค่ะ วันนี้จะมานำเสนอ scenario ที่ สิบ เกี่ยวกับ ERAS Protocol ค่ะ ERAS Protocol นะคะ ก็คือ Multimodal Perioperative Care ที่ทำมาเพื่อที่จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ย สามารถที่จะหายได้อย่างเร็วหลังจากที่ได้รับการผ่าตัดค่ะ โดยจะแบ่งออกเป็นเฟส Pre-operative Intraoperative และ Post-operative ค่ะ ใน Pre-operative ก็อย่างเช่นการ Pre-admission counseling หรือว่าการ Early discharge planning การให้ antibiotic prophylaxis ค่ะ อย่างที่ สอง ก็คือ intraoperative นะคะ ก็คืออย่างเช่นการใช้ surgical technique หรือว่าการมีแบบ multimodal pain management ค่ะ สุดท้ายก็คือ post operative ก็คือเป็นการ early ในเรื่องของ oral nutrition ambulation แล้วก็ catheter removal ค่ะ ค่ะคำถามแรกนะคะเกี่ยวกับ supporting evidence and disprove evidence ค่ะ สำหรับ supporting evidence นะคะก็คือ paper แรกเป็น Is the ERAS program effective and safe in laparoscopic colorectal cancer surgery นะคะ อันนี้ก็จะเป็น randomized control trial ค่ะ โดยเป็นการเปรียบเทียบระหว่างการใช้ ERAS program เทียบกับการทำ traditional perioperative care ปกติ ได้ผลออกมาว่า ERAS program เนี่ยให้ผลดีกว่าในทั้ง effective แล้วก็ safe ใน laparoscopic colorectal cancer surgery เมื่อเทียบกับ traditional perioperative care ค่ะ ต่อมานะคะ paper ที่ สอง ก็คือเป็นการเปรียบเทียบนะคะ ระหว่างตัวของ ERAS โปรแกรมนะคะ กับ traditional perioperative care เหมือนกันค่ะ ใน laparoscopic digestive system surgery ค่ะ แล้วก็ได้ผลว่าการทำ ERAS โปรแกรมเนี่ยให้ผลเรื่องของ post operative rehabilitation ที่เร็วขึ้น แล้วก็มีเรื่องของลดการเกิด post operative complication ได้ค่ะ เมื่อเทียบกับ traditional perioperative care ค่ะ
ค่ะ ต่อมาเป็น disprove evidence นะคะ ก็คือเป็น paper ที่ทำขึ้นเพื่อดูว่า ERAS เนี่ยมันมีผลที่ช่วยในเรื่องของเรื่องของ length of stay รวมไปถึงเรื่องของ post operative outcome ต่างๆ หรือเปล่านะคะ โดยเป็นงานที่ทำขึ้นแบบ retrospective cohort study นะคะ ในกลุ่มคนใน Alberta Canada นะคะ โดยจากผลลัพธ์เนี่ยเขาบอกว่า ERAS เนี่ยไม่ได้สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอทำให้ length of stay หรือว่า post operative outcome ดีขึ้นหรือว่าแตกต่างจากกลุ่มที่ไม่ได้ใช้ ERAS นะคะ ค่ะ อีก paper หนึ่งนะคะ เป็นการเปรียบเทียบระหว่างการใช้ ERAS กับ Standard Recovery ปกติของ Gastric Cancer Surgery นะคะ โดยเป็นงานวิจัยแบบ Randomized Control Trial ค่ะ ในกลุ่มนี้นะคะ ก็คือบอกว่า ERAS Protocol เนี่ยช่วยในเรื่องของการลดเรื่อง length of stay cost แล้วก็การกลับเวลาในการกลับไป return to function ปกติเทียบกับ conventional recovery นะคะ แต่ว่าบอกไว้ว่า ERAS เนี่ยอาจจะเพิ่มเรื่องของ number of post-operative readmission ได้ค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะก็คือ ERAS Protocol ใน Ramathibodi ค่ะ โดยใน Ramathibodi นะคะ ก็จะมีการทำในเรื่องของ pre-operative เป็นการ pre-admission counseling มีการ early discharge planning มีการ reduce fasting duration แล้วก็ no selective bowel preparation รวมถึงมีการให้ antibiotic prophylaxis ค่ะ ส่วนใน intraoperative นะคะ ก็จะมีเรื่องของ active warming มีการใช้ multimodal pain management มี surgical technique แล้วก็มี goal directed perioperative fluid management ค่ะ สุดท้ายก็คือเรื่องของ post operative นะคะ ก็คือมีการทำ early oral nutrition แล้วก็ ambulation รวมถึง catheter removal ค่ะ ค่ะคำถามที่ สาม นะคะ คือ is bowel preparation necessary ค่ะ ค่ะ อ้างอิงจาก paper นี้นะคะ ก็คือ Association of Mechanical Bowel Preparation and Oral Antibiotic Before Elective Colorectal Surgery with Surgical Site Infection นะคะ ซึ่งเป็น Network Meta Analysis ค่ะ เป็นการเปรียบเทียบระหว่าง สี่ กลุ่มตัวอย่างที่มีการใช้ Mechanical Bowel Preparation ร่วมกับ Oral Antibiotic กับการใช้ Oral Antibiotic หรือว่า Mechanical Bowel Preparation อย่างเดียว และสุดท้ายก็คือ no preparation เลยนะคะ ได้ผลว่าถ้าเป็น Mechanical Bowel Preparation ร่วมกับ Oral Antibiotic นะคะ จะช่วยลดการเกิด Surgical Site Infection ได้ค่ะ และรองลงมาก็คือการใช้ Oral Antibiotic อย่างเดียว ส่วน สอง กลุ่มสุดท้ายนะคะ ก็คือ Mechanical Bowel Preparation และ No Preparation เนี่ยไม่ได้มีผลแตกต่างกันค่ะ และส่วนในเรื่องของ Anastomosis Leak Readmission และ Reoperative นะคะ ก็คือไม่ได้แตกต่างกันในแต่ละกลุ่มค่ะ ต่อมาก็คืออีก paper หนึ่งนะคะ ก็คือผลจากการใช้ Mechanical Bowel Preparation นะคะ ใน Elective Colorectal Surgery ค่ะ ก็คือใน paper นี้นะคะ เขาได้บอกว่าการใช้ Mechanical Bowel Preparation เนี่ยไม่ได้ให้ผลเกี่ยวกับเรื่องของการลดการเกิดตัวของ Post Operative Complication เมื่อเทียบกับการที่เราไม่ได้ preparation เลยค่ะ ก็คือยังไม่ได้แนะนำเป็นการใช้ mechanical bowel preparation เป็น routine ในการทำ colorectal surgery ค่ะ คำถามต่อมานะคะ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ เอ็น พี โอ time ค่ะ ว่าเราควรที่จะ เอ็น พี โอ กี่ชั่วโมงก่อนผ่าตัด แล้วก็กินน้ำหวานก่อนผ่าตัดได้ไหมค่ะ โดยอ้างอิงจากตัวของ guideline American Society of Anesthesia นะคะ ก็คือได้ว่าเราควรที่จะ เอ็น พี โอ ตามนี้ค่ะ ขึ้นอยู่กับชนิดอาหารนะคะ ซึ่งถามว่าถ้ากินน้ำหวานเนี่ย ควรจะกินน้ำหวานก่อนผ่าตัดได้ไหม ก็คือกินได้ในช่วง สอง ชั่วโมงก่อนผ่าตัดค่ะ เนื่องจากน้ำหวานเนี่ยเป็น clear liquid ค่ะ
ค่ะ ข้อต่อมานะคะก็คือเรื่องของการใช้ยาแก้ปวดชนิดต่างๆเนี่ยมีผลต่อ ERAS อย่างไรบ้างนะคะ โดยในงานวิจัยนี้นะคะก็คือเป็นการดูเรื่องของ pain management ใน ERAS protocol ค่ะ โดย งานวิจัยเนี่ยได้บอกไว้ว่าการที่เราใช้เป็น multimodal analgesia เนี่ยจะช่วย improve post operative pain control นะคะ เทียบกับการใช้แค่ opioid อย่างเดียวค่ะ โดย multimodal therapy เนี่ยช่วยลดเรื่องของ post operative complication ทั้ง post op nausea vomiting แล้วก็ ileus formation ค่ะ รวมไปถึงทำให้แบบ return to bowel function ได้เร็วขึ้นนะคะ ลดเรื่องของ hospital cost แล้วก็ length of stay ค่ะ อีก paper หนึ่งนะคะก็เป็นอีกอีก paper เป็นความคิดอีกความคิดหนึ่งอะค่ะ ก็คือบอกไว้ว่า ERAS setting ใน colorectal patient population เนี่ยเขาบอกว่าแบบ choice of modality ของ post operative pain เนี่ยมันไม่ได้ impact คือไม่ว่าจะเลือกใช้แบบไหนอะค่ะ ก็ไม่ได้ impact length of stay pain หรือว่า time to first bowel motion หรือว่า nausea ค่ะ ค่ะคำถามต่อมานะคะก็คือเรื่องของ โควิด สิบเก้า pandemic and ERAS protocol ค่ะในคำถามนี้นะคะก็คือเป็นคำถามที่ทำงานวิจัยขึ้นมานะคะ โดยทำใน Ratio Network นะคะในอิตาลีนะคะ ก็คือบอกไว้ว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยมันมี negative impact กับการใช้ ERAS ใน Ratio Network Study Group นะคะ โดยแบบทำให้ลดเรื่องของ adherence ในการทำตาม ERAS protocol ค่ะ ทั้งในช่วง pre-operative intraoperative แล้วก็ post-operative ค่ะ ค่ะ อีก paper หนึ่งนะคะ บอกไว้ว่าถึงแม้ว่าเรื่องของโควิด สิบเก้า pandemic จะเกิดขึ้น แต่ว่าตัว ERAS เนี่ยก็ยังสามารถที่จะยังช่วยลดเรื่องของ financial burden รวมไปถึงลด post operative complication ต่างๆ ได้อยู่ค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือข้อ เจ็ด นะคะ role of probiotic in surgery ค่ะ ก็คือใน paper นี้นะคะ ก็เป็นการรวบรวมแบบ meta analysis นะคะ ก็ได้บอกไว้ว่า probiotic เนี่ยมี beneficial นะคะในการลดเรื่องของ post operative infection ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น surgical site infection total post op infection pneumonia ยู ที ไอ แล้วก็ septicemia นะคะ ในคนไข้ที่ผ่าตัด colorectal cancer ค่ะ ค่ะ แล้วก็อีก paper หนึ่งค่ะ ก็เป็น systematic review และ meta analysis เนี่ย ก็ได้บอกเหมือนกันว่าการใช้ probiotic synbiotic supplementation เนี่ยสามารถช่วยลดเรื่องของ risk ในการเกิด infectious complication นะคะ ในผู้ป่วยที่ผ่านการทำ surgery for colorectal cancer มาแล้วค่ะ ค่ะ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ